สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเคลือบแก้วตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือตัว ROCKZ สิบ H รุ่น V สาม Ultimate เดิมทีนะครับเขาก็จะมีตัว V หนึ่ง แล้วก็ V สอง นะครับ แต่ในปีนี้นะครับจะมีตัวท็อปใหม่ล่าสุดเป็นตัว V สาม Ultimate นะครับ ซึ่งเข้มข้นขึ้นถึง สาม เท่าเลยนะครับ ให้ค่าความแข็งระดับ สิบ H พัท ซึ่งรับรองโดยสถาบันระดับโลกอย่าง เอส จี เอส ด้วยนะครับ หลังจากเคลือบไปแล้วนะครับ จะให้ชั้นฟิล์มแก้วที่มีความหนาและก็ความเงาฉ่ำเหมือนด้านขวาเนี่ยครับเปรียบเทียบกับด้านซ้ายที่ไม่ได้เคลือบ มันจะเป็นแผ่นฟิล์มแก้วขึ้นมาเหมือนติดฟิล์มเลยนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะแนะนำตั้งแต่วิธีการเคลือบแก้วนะครับ เทคนิคในการเคลือบแก้วต่างๆ รวมไปถึงวิธีการดูแลรักษาหลังจากเคลือบแก้วไปแล้ว ซึ่งมีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากว่าหลังเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยล้างยังไงนะครับ ดูแลยังไง รวมถึงมีการทดสอบประสิทธิภาพว่าเคลือบแก้วตัวนี้ผิวแก้วเนี่ยเป็น hydrophobic แล้วก็ติดทนนานสูงสุด หก ปีได้ยังไงนะครับ ยังไงคลิปนี้ติดตามกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชมนวัตกรรมการเคลือบแก้วใหม่ๆในปีนี้นะครับ จะได้นำไปเคลือบกับรถที่ทุกคนรักนะครับ ให้สวยโดดเด่นแล้วก็ปกป้องได้ยาวนานกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ คลิปนี้นี่จะค่อนข้างยาวนะครับ ก็จะแบ่งหัวข้อออกเป็นตามสารบัญที่ขึ้นไว้นะครับ ใครต้องการชมหัวข้อไหนก็สามารถเลื่อนไปวินาทีที่ขึ้นไว้ด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคลือบแก้วกราฟีนกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องลงตัวเตรียมผิวก่อนเคลือบแก้วนะครับ จะเป็นสเปรย์ที่เรียกว่า Rock Prep นะครับ วิธีใช้เราก็สเปรย์ลงบนผ้านะครับ แล้วก็เช็ดไปได้เลยแบบนี้นะครับ เช็ดง่ายๆแบบนี้เลย ตัว Rock Prep เนี่ยดีมากเวลาสเปรย์เช็ดไปจะไม่ทิ้งคราบด้วยนะครับ มันจะไปเคลียร์เอาพวกสารเคมีคราบแว็กตกค้างต่างๆ ทำให้เวลาเราเคลือบแก้วลงไปแล้วเนี่ยเคลือบแก้วก็จะยึดเกาะกับสีรถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้คือรถที่ขัดเตรียมผิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย ทรี ดี วัน แล้วก็ ทรี ดี Speed ทั้งฝากระโปรงเลยจะเห็นได้เลยว่าสีรถมันเงาสวย พร้อมที่จะเคลือบแก้วต่อไปเลยนะครับถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาเคลือบแก้วกราฟีนด้วยตัวน้ำยา ROCKZ สิบ H นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น V สาม Ultimate นะครับ เป็นตัวดีที่สุดในรุ่นของ ROCKZ เลยนะครับ เป็นตัวท็อปเลย วิธีใช้งานนะครับ เราก็หยดน้ำยาลงบนกระดาษนาโนนะครับ ที่หุ้มกับฟองน้ำไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทาลงไปบนสีรถง่ายๆแบบนี้เลย สังเกตเวลาทานะครับ จะเห็นได้เลยว่าน้ำยามันมีความชุ่มฉ่ำมากหยดน้ำยาแค่ไม่กี่หยดนะฮะ สังเกตว่าทาได้เป็นพื้นที่แบบนี้เลยนะฮะ หนึ่งขวดนะครับ ก็ปริมาณเยอะด้วยนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ สามารถเคลือบรถไซส์ Camry อย่างเงี้ยได้ทั้งคันสบายๆเลยนะครับ น้ำยาของ ROCKZ เนี่ยเป็นน้ำยาเคลือบแก้วที่ถือว่าเป็นคุณภาพสูงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้น้ำยาอย่างที่ร้านเนี่ยขายน้ำยาเคลือบแก้วมาสิบตัวเลยต้องบอกว่า ROCKZ นี่เป็น หนึ่งในตัว top ๆเลยนะครับที่ใช้ดีมากๆ เวลาเคลือบไปนะครับเราก็ทาเป็นแนวซ้ายขวาขึ้นลงให้ทั่วแบบนี้นะครับ ใครนะครับที่อยากได้ชั้นฟิล์มแก้วหนาๆนะครับก็สามารถเคลือบทับ สองถึงสาม รอบได้เลยนะครับ โดยวิธีการเนี่ยให้เคลือบรอบแรกทั้งคันให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยเคลือบทับรอบที่สองต่อได้เลยนะครับ ยิ่งเคลือบก็จะยิ่งเงายิ่งหนา ยิ่งปกป้องนะครับ จะได้เป็นชั้นฟิล์ม layer เพิ่มขึ้นมาตามจำนวนรอบที่เราเคลือบเลยนะครับ ตัวน้ำยา V สาม Ultimate เนี่ยเป็นน้ำยาสูตรใหม่แล้วด้วยนะฮะ สมัยก่อนๆน้ำยาเทคโนโลยีเก่าๆอ่ะ น้ำยามันจะแข็งเร็วนะครับ หมายถึงว่าหยดไปแป๊บนึงน้ำยาแข็ง จริงๆน้ำยาพวกนั้นเดี๋ยวนี้เขาไม่ผลิตกันแล้วนะฮะ ทั้งในต่างประเทศในหลายๆยี่ห้อเขายกเลิกไปหมดละ เพราะว่าน้ำยาสมัยใหม่เขาจะทำมาให้มันเป็นแบบไม่แข็ง นอกจากจะเก็บไว้ใช้งานในครั้งถัดๆไปได้แล้วนะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยมันจะเคลือบง่าย แล้วก็สามารถเคลือบได้ทุกวัสดุไม่ว่าจะเป็นพลาสติกโคมไฟเคปลากระจก หลังคาแก้วโครเมียม หรือแม้กระทั่งฟิล์มใสกันรอยก็สามารถเคลือบได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะฮะ สังเกตนะครับว่าหลังจากทาไปแล้วเนี่ยน้ำยาพอทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ กลายเป็นคล้ายๆเม็ดเล็กๆเม็ดเหงื่อนะครับต้องบอกว่า character ของน้ำยาเคลือบแก้วแต่ละยี่ห้อแต่ละตัวเขาจะแตกต่างกันนะครับ เวลาโดนอากาศ เดี๋ยวให้ไปดูที่ผลลัพธ์สุดท้ายหลังจากเซ็ตตัวว่าจะออกมาเจ๋งขนาดไหนนะครับ อันนี้เราให้สังเกตลักษณะของน้ำยาของ ROCKZ ก่อน เราจะได้ใช้งานถูกต้องนะครับ ปกตินะครับก็จะให้รอประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วแต่อุณหภูมินะครับ แต่อย่างเงี้ยครับถ้าเราทำในที่กลางแจ้งจริงๆแล้วแนะนำให้ทำในที่ร่มนะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องมีห้องปิดก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำกลางแดดนะครับ อย่างลักษณะเนี้ยครับพอเริ่มเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเช็ดแล้วนะครับ ถ้าอุณหภูมิค่อนข้างสูงเนี่ยก็แนะนำว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ พอน้ำยาเริ่มจับเป็นเม็ดก็แนะนำให้เช็ดคราบน้ำยาออกได้เลยนะครับ ถ้าเราเช็ดในเวลามันจะเช็ดง่ายนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเช็ดยากให้ล่นระยะเวลาการเช็ดให้เร็วขึ้นได้ ลักษณะน้ำยาประมาณนี้เราควรจะเริ่มเช็ดได้แล้วนะฮะ วิธีการเช็ดนะครับ เราก็เช็ดวนเบาๆนะครับ สังเกตว่าช่างเขาไม่ได้ออกแรงเช็ดเลยนะฮะ เขาแค่วนไปวนมาเบาๆ แล้วก็เช็ดให้เก็บคราบน้ำยาจนหมดนะครับ อันนี้มีทริคนิดนึงก็คือแนะนำว่าเวลาทำให้ทำในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ เราจะได้เช็ดเห็นคราบว่ามันเช็ดออกหมดนะครับ พอน้ำยามันเซ็ตตัวกราฟีนเนี่ยมันจะติดผนึกเป็นฟิล์มแก้วแกร่งเลยนะฮะ แบบที่บอกไว้ว่ามันติดทนระดับอย่างตัว Ultimate V สาม เนี่ยติดทน หก ปีอย่างเงี้ยครับ ความเงามันติดอยู่อย่างนั้นจริงๆนะฮะ ล้างให้ตายยังไงก็ไม่ออกนะครับ คือถ้ามาเซ็ตตัวแล้วมันจะติดเป็นฟิล์มแบบนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ROCKZ เนี่ยจริงๆขายมาหลายปีแล้วน้ำยาเคลือบแก้วของ ROCKZ อ่ะเป็นน้ำยาที่ดีจริงๆนะทางร้านเนี่ยกล้าที่จะรับประกันคุณภาพเลยว่าลูกค้าทั้งทางบ้านแล้วก็ car care ใช้กันเยอะมากๆนะครับ อันนี้เราก็เช็ดจะเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะรอวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูว่าพอเสร็จตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างด้านซ้ายที่ไม่ได้เคลือบกับด้านขวาเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวไปรอติดตามในวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับ
Later. Twenty-four hours later.
และตอนนี้นะครับก็ข้ามวันเรียบร้อยหลังจากที่เคลือบแก้วเซ็ตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผิวรถบริเวณที่เคลือบแก้วกราฟีนตัว ROCKZ สิบ H รุ่น V สาม นะครับเป็นรุ่นท็อปเลย ด้านขวากับด้านซ้ายเป็นผิวที่ไม่ได้เคลือบนะครับ จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู โอ้โห จะเห็นได้เลยว่าตัวด้านที่เคลือบอ่ะ มันเป็นเหมือนแผ่นฟิล์ม เหมือนเราติดฟิล์มกันรอยเลยครับ เป็นแผ่นฟิล์มที่มีความหนาขึ้นมาความแตกต่างนะครับของพื้นผิวที่ไม่ได้เคลือบกับเคลือบคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ด้านที่เคลือบแก้วตัว ROCKZ V สาม เนี่ยมันเป็นชั้นฟิล์มแก้วหนาฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของน้ำยาตัวนี้ที่เข้มข้นขึ้น สาม เท่าอะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะเห็นได้ชัดเจนเลยคือความเงาที่มันฉ่ำมากๆ สีรถใครที่ซีดอะครับ พอเคลือบทับตัวนี้ไปครับ มันจะเป็นตัวที่เพิ่มความเงาเข้าไปได้ชัดเจนแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ ความเงาตัวนี้มันติดทนนานไปเลยนะครับ เป็นปีๆเลย คือล้างยังไงล้างให้ตายไงก็ไม่ออกนะครับ ความเงามันจะอยู่แบบเนี้ยไปแบบถาวรเลยว่าได้ ถ้าเราไม่มีการไปขัดด้วยเครื่องรอบสูงนะครับ ถ้าเราล้างแค่แชมพูดูแลรถเนี่ยมันจะดูแลง่ายเลย ความเงามันจะคงอยู่แบบเนี้ยตลอดไปเลย และนอกจากความเงาที่ได้แล้วนะครับ อีกอย่างที่เราควรจะต้อง test ก็คือเรื่องของ hydrophobic หรือว่าการไล่น้ำนะครับ เคลือบแก้วที่ดีไม่ดีนะครับ test ง่ายๆเลยนะครับ เราเอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลย จะเห็นได้เลยว่าผิวแก้วนะครับที่เราเคลือบกราฟีนเอาไว้นะครับ ตัว ROCKZ V สาม เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าน้ำอะครับมันไม่เกาะเลยนะครับ เปรียบเทียบกับด้านซ้ายที่เป็นผิวรถที่ไม่มีการเคลือบแก้วเนี่ยน้ำจะเกาะเป็นแพแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีนะครับทำไมเราถึงแนะนำให้เคลือบแก้วเนี่ยการฉีดน้ำจะเห็นได้ชัดเจนเลย ถ้าพื้นผิวรถที่ไม่ได้เคลือบแก้วแบบด้านซ้ายครับ เวลามีสิ่งสกปรกอะครับ ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย มันก็จะพอกแล้วก็ฝังตัวเข้าไปในชั้นสีรถได้ทันทีเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเปรียบเทียบกับด้านขวาที่มีการเคลือบแก้วกราฟีนเอาไว้นะครับ ผิวรถมันจะต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูง่ายๆนะครับ ลักษณะเอาลมมาเป่าดูนะครับ จะเห็นได้เลยว่าน้ำอะครับ มันจะปลิวแห้งเลยนะครับ เราไม่ต้องเช็ดรถเลยนะ ถ้ารถที่เคลือบแก้วมาสุดยอดแบบนี้เลย แต่ถ้าฝั่งที่ไม่ได้เคลือบอ่ะ เนี่ยครับ น้ำไม่ได้เกาะเป็นแพแบบเนี้ย มันจะเหมือน self cleaning คือมันจะทำความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ผิวที่เคลือบมันจะแตกต่างกับผิวที่ไม่เคลือบเลยนะครับ มันทำให้เราล้างรถง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหลังจากเคลือบแก้วไปแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ดูแลด้วยแชมพูสูตรกราฟีนนะครับของ ROCKZ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับ ตัวแชมพู ROCKZ เนี่ยเขาจะมีตัว standard กับพรีเมียมนะครับ เราสามารถผสมน้ำแล้วก็ล้างได้เลยนะครับ ข้อดีของแชมพูกราฟีนของ ROCKZ เนี่ยก็คือเขาล้างไปแล้วนะครับ จะเป็นการเคลือบไปด้วยรวมถึงไม่ทำลายชั้นฟิล์มแก้วนะครับ ปลอดภัยสังเกตว่าล้างเสร็จฉีดน้ำเนี่ยน้ำก็ยังเป็น hydrophobic แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถล้างไว้ได้เลยนะครับ เป็นร้อยร้อยรอบ การันตีเลยว่าล้างยังไงนะครับ เคลือบแก้วอ่ะมันก็จะไม่หลุดนะครับ มันก็จะเป็น hydrophobic แบบนี้ ความเงาที่ได้ก็จะยังคงอยู่แบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ล้างแล้วไม่สร้างรอย ไม่ทำให้เกิดรอยอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างให้ดูนะครับ กันเป็นร้อยๆรอบเลยนะครับ คือที่ทางร้านเนี่ยทดสอบไปแล้วนะครับ ว่าล้างยังไงนะครับ ฉีดน้ำไปน้ำก็จะไม่เกาะแบบนี้นะครับ ล้างไปเลยครับ ตัวฟิล์มแก้วนะครับ ถ้ามันเซ็ตตัวแล้วมันจะติดรถไปแบบนี้เลยนะครับ ล้างยังไงก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นเคลือบแก้วแท้หรือว่าเคลือบแก้วที่ดีนะครับ ต้องติดทนแบบนี้นะครับ ความเงามันจะติดไประดับเป็นปีเลยนะครับ สูงสุดคือ หก ปีเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราล้างด้วยแชมพูกราฟีน แล้วก็มีการดูแลฟิล์มแก้วอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ฟิล์มแก้วเนี่ยติดทนได้ตามสูงสุดของอายุของมันนะครับ ข้อดีของการเคลือบแก้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถสีขาวช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าสิ่งสกปรกนะครับ มันจะไม่สามารถเกาะรถได้เลย รถสีขาวเนี่ยมันจะไม่หมองนะครับ ผิวที่เคลือบแก้วไว้นะครับจะทำให้เราล้างง่ายนะครับ สีรถมันก็จะขาวสวยตลอดเวลานอกจากนี้นะครับแชมพูสูตรกราฟีนของ ROCKZ รุ่นพรีเมียมนะครับสามารถใช้กับถังพ่นโฟมได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่งตัวถังพ่นโฟมของทางร้านตัวนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมเลยต้องบอกว่าปัญหาหลายๆคนถังพ่นโฟมเนี่ยปั๊มปั๊มไปชอบแตกนะครับแต่ตัวนี้นี่การันตีเลยใช้ดีมากๆนะครับทนทานมากๆ แล้วก็พ่นโฟมออกมาได้หนานะครับกระจายโฟมได้ดีมากๆสำหรับแชมพูกราฟีนของ ROCKZ เขาจะมี สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่น Standard กับรุ่นพรีเมียมทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็จะให้โฟมที่แน่นนะครับแต่ว่ารุ่นพรีเมียมจะให้โฟมแน่นเป็นพิเศษ แชมพูกราฟีนรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะเข้มข้นกว่าปกติ สอง เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะล้างง่ายนะครับให้โฟมที่แน่นเป็นพิเศษนะครับเวลาล้างไปเนี่ยข้อดีเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ทำให้เกิดรอยนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกับกระบอกโฟมที่ใช้กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงกันบ้างนะครับหลังจากที่ฉีดไปนะครับจะเห็นได้เลยว่าโฟมมันหนามากๆนะครับตัวแชมพูกราฟีนรุ่นพรีเมียมเนี่ยสามารถผลิตเนื้อโฟมมาได้แน่นมากๆทำให้ล้างง่ายกว่าเดิม สอง เท่าเลยนะครับตัวเนื้อโฟมเนี่ยออกมาแน่นแบบสุดๆไปเลยนะครับแบบนี้เลย ก็สำหรับเพื่อนๆใครที่เคลือบแก้วไปแล้วนะครับก็แนะนำเลยแชมพูตัวนี้ใช้กับล้างถังน้ำเปล่าๆก็ได้นะครับใช้กับปั๊มมือก็ได้หรือว่าใช้กับกระบอกโฟมแบบนี้ก็ได้ นอกจากนี้นะครับหลังจากเคลือบแก้วไปแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเราควรจะต้องดูแลรักษาหรือว่าบำรุงแก้วที่เคลือบไปแล้วอย่างไรนะครับก็แนะนำง่ายๆเลยครับด้วยสเปรย์ตัว ROCKZ แล้วก็ ROCKZ X Ceramic นะครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆหลายๆคนมี ROCKZ X อยู่แล้วก็แนะนำให้หลังจากล้างรถนะครับก็สเปรย์ ROCKZ แล้วก็ลูบด้วยดินน้ำมันลูบไปเบาๆแบบนี้ครับง่ายๆตัวดินน้ำมันเซโลเคนะครับเขาก็จะไปช่วยปรับผิวดูดสิ่งสกปรกที่ตามองไม่เห็นออกจากผิวสีรถทำให้ผิวเนี่ยเรียบลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นการดูแลที่ง่ายมากแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดคราบน้ำยาออกตัว ROCKZ X นี่เช็ดง่ายมากแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเลยมันจะให้ความเงาทันทีเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการชมคลิปวิดีโอวิธีการใช้ดินน้ำมันเซโลเคลแบบละเอียดนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีนะครับ เราก็เคลือบทับอีกชั้นหนึ่งด้วยตัวสเปรย์กราฟีนนะครับ ตัว ROCK G Hybrid วิธีใช้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เราฉีดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดคราบน้ำยาออก มันก็จะเคลือบเป็นฟิล์มแก้วลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันก็จะช่วยปกป้องผิวแก้วเดิมของเราอยู่แล้วนะครับ ให้มีเหมือนแก้วชั้นหนึ่งหนาขึ้นมาเคลือบทับแก้วเดิมนะครับ หลังจากเคลือบเสร็จผิวรถก็จะเรียบลื่นนะครับ สัมผัสได้ทันทีเลยนะครับ ดูแลด้วยสเปรย์ง่ายๆแบบนี้ครับ ล้างรถด้วยแชมพูกราฟีน แล้วก็ฉีดสเปรย์สอง step รถเราจะสวยเงางาม แล้วก็ปกป้องได้สีรถนี้ไปยาวนานหลายปีเลยนะครับสำหรับผิวรถที่เคลือบแก้วไปแล้วนะครับ ก็จะดูแลง่ายเวลาโดนขี้นกนะครับ เราใช้สเปรย์ ROCK Speedy Wax หรือว่า ROCK X Ceramic เนี่ยฉีดเช็ดบนฝุ่น หรือว่าบนคราบขี้นกง่ายๆแบบนี้นะครับ พอเช็ดออกไปปุ๊บผิวรถจะเงาใสสวยแบบนี้เลยนะครับ รถที่เคลือบแก้วจะดูแลง่ายกว่ารถที่ไม่เคลือบแก้วอย่างแน่นอนนะครับ ผิวรถก็จะเงาสวยแบบนี้เสมอนะครับ รวมถึงนะครับรถที่มีการเคลือบแก้วไปแล้วนะครับ เวลาที่มีฝุ่นเกาะแบบนี้ครับ เราสามารถใช้สเปรย์ ROCK X Ceramic หรือว่า ROCK Speedy Wax นะครับ ฉีดไปบนฝุ่นนะครับ แล้วก็สามารถเช็ดไปบนฝุ่นได้เลย ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของอเมริกาเลยนะครับ มันจะไปดันฝุ่นขึ้นมาบนผ้า แล้วก็เป็นการเคลือบผิวสีรถให้ความเงาลื่นสวยด้วยการเช็ดแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งรถที่เคลือบแก้วกราฟีน ROCK สิบ H เอาไว้นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยนะครับ การดูแลจะง่ายกว่าสมัยก่อนๆเยอะเลยนะครับ ตัวน้ำยาก็นำเข้าจากอเมริกาเลยนะครับ
ต้องบอกว่าน้ำยาเคลือบแก้วกราฟีนของ ROCK นะปัจจุบันนะครับ เขาพัฒนามาได้ถึงจุดสูงสุดจริงๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการปกป้องนะครับ ความเงาที่ได้นะครับ รวมถึงการไล่น้ำดีมากๆ เม็ดน้ำสวยมากๆนะครับ แล้วก็การใช้งานเดี๋ยวนี้ง่ายกว่าสมัยก่อนๆเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับคือการติดทน V สาม Ultimate เนี่ยทำมาให้ติดทนนานได้สูงสุดถึง หก ปีเลยนะครับ ทางร้านเลยแนะนำไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือว่ารถใหม่นะครับ แนะนำให้เคลือบแก้วกราฟีนไว้นะครับ จะทำให้รถของเราเนี่ยดูแลง่ายล้างง่ายนะครับ แล้วก็ได้ความเงาสีสวยสดแบบนี้ติดทนยาวนานไประดับหลายปีเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคลิปจนจบ หากใครมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากจะสอบถามก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เครื่องหมาย แอท โอซาก้า เก้าเก้า เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka เก้าเก้า ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ